ยังเก็บได้ได้อยู่จะทิ้งได้
สวัสดีครับผมวันนี้ Overseer นะครับ
เอ้าแพ้แล้วเนี่ย
วันนี้เราอัดคลิป
มันตีเรื่อยๆเลย
ไม่ มันมันตีไม่เข้ามันยิงนั้นอะ
เอ่อ
อ๋อ
คาตานะ
มันได้แค่
กับ
รอบหนึ่งอะ
แอตโตโลเกีย
มัน double double attack
ตัด deck ให้ด้วย
ทุกจ่ายทุกจ่ายจ่ายสี่ปุ๊บ
เอ้ย
เอาไปเลยพี่
ด้วย
หกใบแรก
เหมือนเดิม เราจะเล่นกันทั้งหมด 2 เกม เอ้ยมาเดี๋ยวแม่งเลือดไหลแล้ววะ
เอาเดิน จัว
ได้
โห
มี
ใครสรรหามือนี้ให้ฉันเล่น
สามหมื่นห้า
อืม
ขอสัก
ชาร์จจัว ไปเลยโกเลียว
ได้
เปิดสามหึ
หยิบมา
หึ
โอ้ย กดเร็วตัดเวท
เปิด item
ไม่มีขาด ไม่มีขาด
โอเค item ฉันอยู่ไหน item
เอาได้สองทีเปิด
เฮ้ยกระดิ่งมิโกะ
ไม่ไม่เด็กนี้มันยิงได้แค่หนึ่งเดียวสอง
มันไม่มีใบเล่นเกียร์แล้วนะ
กับว่าตามกำลังการที่สามไป
ต้อง ไม่นี่ เจ็บหนึ่ง
ได้
ชาร์จสาม
ได้
ดูเกณฑ์ไหนสิ
โอ้โหทานยาก
นี่ที่เรียกว่าเกณฑ์
ไม่มีเทคไม่มีเทค
อะไรกัน
นี่คุณไม่รู้
ไม่มีอะไรเล่นเลยอะ
ห้าสี่สามจ่ายสาม
อืม
มันเล่นยากขนาดนั้นเลย
จบ จบอย่างนี้เปล่า
ใช่มือมันกระจอก
ไม่จบ
ไหน
มาก
ไม่ทันเพราะว่าเทค
ขาดสิ่งนั้นไปเล่นไม่ได้
ไหนนี่ไหนนี่
ก็มันทำได้มันทิ้งเทือนสองที
เลยนะ
ไม่แต่มันไม่ทันเพราะว่ามันทำเทคก่อน
หยิบนี่หยิบนี่ โอเค
ก็ก็มึงจั่วแล้วมึงก็แพ้
พอจะคิดอะไรออก
ใช่
เออแต่
ถ้าจะเอาแบบนี้ก็
มาทำเหี้ย
แล้วก็ทิ้ง
หนึ่งสอง
อะไรข้างล่างอะไรเนี่ย
แปดเจ็ดไปแปดเกตแปดเกตขึ้นมือ เกตไป
ได้ได้
คือ
ทำใช้อะไร
หนึ่งเกต
ได้หมด
เสิร์ชหยิบขึ้นมือ
อืม
คนนี้เก่งไป
สามไปเก่งไป
เก่งไปนายเก่งเกิน
ผมมีโทษที่ทุกคน
ไอ้เหี้ยบ้านเหี้ย
สามสี่
คุณของใหม่ครับคุณเก่งเกินคุณของใหม่
สี่ใบ แบทเทิล
ผมไม่เก่ง
มาเลย
สองครี
เออเหลือแปด
ผ่านเลยพี่
เป็นตัว
อะไรวะมันไม่น่าปรับ
ชาร์จจัว
ต้องใส่ไอ้ขายเวทไปไป
ไปเลย
มีไม่ได้
เอ้ย
มิซึฮาโนเมะ
ไอ้นี่มันที่
อนุเมะว่ะคุณ
อะไรก็ใส่ Excel ใส่ Excel
โหดร้าย
มีปะ
นี่ไง
มีโคตรใส่แล้ว
ใส่
แต่ว่า
เฮ้ย
มันก็จะทำให้โครงนี้มันเริ่มเสื่อมมันคือเทคนิคโล
บอส
อืม
เน้นเน้นปิดฉากศัตรูปิดฉากท่า
อะไรยากยากไม่
เริ่มหลังเลยนะไปเริ่ม
โดนอนิเมะเลย
เริ่มหลัง
ทำไมคุณไม่มีกันยก
เดี๋ยวเริ่มหลังเริ่มหลัง
นั่นสินะ
เริ่มหลังปุ๊บแปดเว้ย
ติดธนูกันโอ้ย
แต่ไอ้
ไม่มีแบทเทิล
เริ่มเริ่มหลัง
ทำอะไรวะ
เริ่มหลัง
ทำลายได้ไหมพี่
ได้
อะ ยิง
โอ้ย ไอเทมแตก
ไป
จับเลส
เออ
คิวสองสิบเอ็ด
จบเทิร์น
คุณไม่ขุดเหรอะ
ไม่มี
เขาเดินจัว
ไม่มี
จ่ายเกตได้จ่ายเกตได้น่าสงสารมาก
เฟสไปไหนก็ไม่รู้
ชาร์จ จัว
เวลาเอาเฟสเป็นบัดดี้นะ
สอง
ได้
โอเคครับเลย
โกเลียว
ได้
ไปสาม
เริ่มหลัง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 
เราต้องเล่นด้วยแบบนี้สินะ ลงดอกไป
ได้
จริงๆ
ชาร์จจัว
เวลามึงเล่นเล่นเนี่ยมึงเอาโซคอไปนี่เลย
มาแล้วเซศูนย์
อืมเอาทำไมวะ
เดี๋ยว ไปแข่งแล้วมึงโดนเหลี่ยมเพราะมันทำไม่ได้
ไม่มีประโยชน์เลยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอ้ย ต้องเป็นใบนั้น ว่าแล้ว
เก้าสิบสิบเอ็ดจุดหนึ่ง <laughs> สิบว่ากันจุดหนึ่ง
บายบายลอสโว
มันต้องเริ่มจากเริ่มหลัง
ใช่
บัดดี้คอน้องเกตไอเป็นสิบสอง
อืม
กดสกิล
อืม
อืม
ยูสองสี่วันดรอ
อืม
อืม
เอ๊ะ หายตัว เจ็บหนึ่งได้ทริปเปิลแท็กก็ไปที่เทส
ได้ ได้
ตีแล้วพี่
เข้ามา
ตีกลาง
เฮือ
เพนสาม
เฮือเหลือหก
ดับเบิลแท็ก
เฮือเหลือสาม
เพนสามทริปเปิลแท็ก
เฮือศูนย์
โอเค
อ่าอีกเกมเกิดอะไรขึ้น
กระดิ่งบนมือสองใบ แยกกระดิ่งเลย DPI เด็กสักครู่
ดีใจเลยวิชาแยกล่างจิ้ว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 ผมเริ่มก่อน
ได้เลย ไว้ล่างแล้วกัน
ได้
เดี๋ยวอาจจะมีไม่ดี
เข้ามาเลยโอ้โหไม่เพิ่งจบชาร์จ แอนดอร์ไล่ยิงเทียมเย้โอ้โห
เอ้ย เขาขอได้
ไม่มีเอ้ยมันไม่ต้องจ่ายขอขอได้ไล่จั่วสอง
เอาเลยพี่ เอ้ย ได้ยังไม่ขอ
จั่ว
ตรงไว้
อ้าไม่มีธนูยังไง
เอาแล้ว
แบทเทิล
โนกาแล็กซี่
ให้มันลุกนะ
เพีย
เหลือแปดจ้า
แต่ว่า
เอ
ขอเดินจัว
อ๋อนี่ไหน
อะไรเนี่ย มือแต่ละเกม
ชาร์จจัว
ตลกดี
ไอเทม
ว่า
เก่งจัง
ตีแล้วเข้า
ตีดอกเปล่า
กัวเรียว
ตีแล้วเข้า
ได้
ตีแล้วเข้า
อืม
ตีเสร็จไฟ
ตีไม่เหมือนเหมือนนี่เหมือน
หยิบ ลงต่อไป
ไม่ได้
อะไรนะ
เมื่อเมื่อ
เหมือนเบล
เมื่อ เมื่อจบการต่อสู้ที่ป้องกันก็คือต้องเมื่อตีเสร็จ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
ก็คือมึงต้องถอดคอ
เจ็บหนึ่ง
ได้
ตอนเนี้ยเพราะงั้นมันสั่งบล็อกไม่ได้
ชาร์จสามดูเกตหน่อย
ถ้าถอดคอก็ตอนก็รอดแต่ก็สั่งบล็อกคือแตก
มือมีเจ็ดใบ ไอ้เงย
สั่งบอกคือยิงไรเลยอะ
สั่งบล็อกก็คือมันมัน ถ้าสั่งบล็อกมึงต้องฆ่ามันให้ได้
มือเจ็ดใบเทียม
ถ้ามึงฆ่ามันไม่ได้
อืม
มันจะยิงไหลมึงตามเกมมัน คือถ้ามึงสั่งบล็อกบล็อกเอาอะ
มีใช่ไหม มือฉันมีใช่ไหม
วิธีรอดก็คือมึงต้องถอดคอตอนนี้
ใช่ไหม
ใช่ไหม
แล้วทำไงต่อ
ยิงได้สามสิบตัวด้วย
ขึ้นมือเข้าเกตเข้าเกต
สอง
เข้าเกตเข้าเกตเข้าเกตโอเค
มึงถึงจะต้อง
มาเรามาหักเหลี่ยมเกตกันเถอะ
ขนาดนี้สิ
ใช่
ไม่เบิร์ด
อ๋อ
มัน
ซิล
ไม่มีซึ่ง
เอาเฟิร์สซิล
เราใช้อาร์นี้ขึ้นมือ
เตะกลับก่อน
ชัดจั่ว
เอาเลย
ใช่ ใช่ไหม ต้องใช้แล้วล่ะ
สงสัยกูต้องกลับไปเล่นสมัย
ขึ้นเกต
ได้
ก่อน เพราะว่า
หยิบ
ไปเล่นเสือสมัยก่อนมันก็เสร็จ
อ่าฮะ
โคตรหักมุมการเล่น นี่สองเกตที่ไม่รู้
ได้
ตัวหนึ่ง
อ่ะโกเดียว
วันไป
กดเคาน์เตอร์
อืม
เพิ่มกี่ใบ
อืม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อุ้ย อีกแล้วเหรอ
ไม่ถึง
จ่ายของเล่นอีกแล้ว โอ้ มีเทรน
มันไหล
ไม่เป็นไร
ไปเทนเลยพี่
มาเด้
สกิล
โยกกันตี
ใช่ ตีคนเนี้ย
ตีไปเลย
ยกเลิกฮิวตามกระดานฮิวสาม
โอ้ย
เมื่อกี้อุทาราสิบเอ็ดสิบสี่ปิด น่าจะสิบสี่
ไปเลย
ตายหกบวกพัน
ตีใครไม่เข้าแล้ว enter
เป็นจั่ว
เคาน์เตอร์กันจั่ว
ชาร์จโด
ทรงอามา
ได้
จะมีแค่
ไล่
เคาน์เตอร์สิบสี่จัว
จั่วสองเฟสเฟสอะเฟสเฟสเฟสอยู่ไหนอะเฟส
ไปถ่ายเตอร์อะ
โอ้ my ก็หนึ่งเอ็ดไอเทมปวดหัว
หลังจากที่เที่ยวตัวกัน
แบทเทิล
ทิ้งสองยิงได้
แบทเทิล
น้อง
แบทเทิลแบทเทิล
ไม่โดนเลสอย่า
ไม่โดนเลสสินะ
ไม่โดนทำลาย ฟอร์เมชั่นแล้ว
โอ้ย เอาบอร์ดไม่โดนเลสสินะ
อ่า มันบอกแค่ว่า
ยอดกลับ
เออ ใช่ สังคมฟ้าทุกใบ ไม่โดนเลส
ใช้เลยหมื่นสองหมื่นสองหนึ่งพัน
ทำไมคอร์สไม่บวกพลังอะพลังมันน้อยมาก มันหกเก้า
สกิลเจมินี่
หกเก้าสิบสองอะ
กดไปแล้ว
ลิงตีสิบสอง
ยิงไปนี่
ใช่ มันหกเก้าสิบสองเออ
เอาบอร์ดลดสามพัน
เออ ศูนย์ศูนย์นี่เหลือสามหนูแม่งวืดเลย
สามพัน
สองกด
เอ๊ะสามพัน
ตรูม
จ่ายหนึ่ง
เดี๋ยวถ้าเราทำอะไรได้
ไปหรอ
อ้าโดนวิลลอด
จ่ายแค่
ออกไปเอานี้เข้ามา
ผมไม่โดนยิงอย่ายิงผม
เอานี้ขึ้นไปก่อน
แล้วก็จ่าย
ไปรอดโอเคเขาเทิร์นจัวเคาน์เตอร์คิวสองจุดหนึ่ง
เฟสไปไหน
มันเก็บกดอะไร
อืมอืม น่าสนใจดีมือนี้ ชาร์จ
ลง
จัว
ได้
แล้วกดขึ้นเลย
ส่ง
สกิลเจมินี่
เออ
เคาน์เตอร์
พอหกเม็ด
เออ
จัว
อืม เฟสขอแค่นายขึ้นมาเพื่อน
ไปเลย
ได้
ชาร์จคิวสองไอเทมมีโซนจุดหนึ่ง
อืม
ลงไหมโอ้ยหัวร้อนแล้ว
วันนี้ฉันเครียดอย่างนี้นะ
ใจหนึ่ง
ดูมึงก่อนก็ได้
ไปเลย destroy ไปเลยนี่
กูบอกแล้วให้มึงเตรียม
โอ้โหโหโห
ใจหนึ่งลงสกิลเจมินี่
ได้
บิดดิ้งเอาเลย
ชาร์จสองคิวสอง
ได้
โตช่วยไม่ได้
จุดสอง
สามเม็ด
ได้
โอ้
ฉันได้เวทเบิร์ดใบหนึ่งเป็นการช่วยได้ แต่มันของเก่า
อืม เก็บหนึ่งชาร์จสาม
อืม
ไอ
ดูเกต
บอมบาดเวนสองไลท์
โอ้โห
รับเลย
หยิบมานี่ขึ้น
เหนื่อยหรือ
เหลือแปดเกต
ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงตีเดฟิวเจอร์โน เดสทรอยเออร์
ไปพอเสร็จแล้ว
อือฮือฮือฮือ
จะต้องใส่แล้ว
ปรับไลท์
ขี้โกง
กลายเป็นสิบ
เฮ้อเหลือสิบแล้ว
แล
เล่นก็เสกก็จบแล้วเนี่ยก็เสกมันแต่นี้มันเป็น
นี่ หนึ่งเกต
อืม
มันใบนะถอด
โม่สอง
ถอดคอทุกใบใบละหนึ่งเกต
จุดหนึ่ง
ว้าว
ดับสิบมากกว่าจุดหนึ่ง
มีปืนด้วย
คีแบทเทิลเลย
มาเด้
ใช่
ไอ้คนนี้ก่อน
ตี
ฮืออ่าฮะ
ยิงไอเทม
ไอ้ยิงไอเทมติชไอ้ตูม
ตีทำลาย
เอื้อตาย
ตามคีล่าง
ว้าโดนตีกลางเดี๋ยวเจ็ด
สองครีตีจุดหนึ่ง
ห้า
ดับเบิลสองครีจุดหนึ่ง
สาม
ทริปเปิล
หนึ่ง
คือออกการไว้อย่างนั้นเหรอ
จุดหนึ่ง
ใช่
เดี๋ยว
ไม่กี่ใบแหละ
แต่อาจ
หนึ่ง
ไม่พอ
จะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ได้ใบเดียว
ผมขอทิ้งมือก่อนสองใบ
เฮ้ย นี่ตาตัวเขากลับคืนมือแล้วก็ใบขุด
โอเค
โอ้โดนแดเมจ
จัดการเลย Destroyer Final Phase ไร
โอ้
Vanity Zero Blazer
ฉากนี้มันคุ้นๆว่ะ เหมือนคอนไม่งโดนปลาใส่หน้าด้วยว่ะอ้าวตุ้มว้าประสาทแตก
ตีลูกเวสเวอร์
ยอดไปเลย แต่แต่เด็กที่มันเล่นมันไม่ใช่อาม่าล้อนะ มันเป็นมังกรมิตินะ
เริ่มหลังครับ